ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คราวนี้ผมพาไปดูอุบัติเหตุใหญ่ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มันมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากรถ2คัน เก๋งหรูคันหนึ่งฮะสีส้มๆแดงๆขับด้วยความเร็วฝ่าสายฝนแล้วก็เหินข้ามเกาะกลางถนนไปพุ่งชนกับเก๋งอีกหนึ่งคันทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด3คน ก่อนที่จะกลายเป็นอุบัติเหตุมันจะมีภาพจากกล้องหน้ารถครับ รถคันที่เขาขับตาม
อืม
บันทึกเอาไว้ได้ รวมถึงคนที่นั่งอยู่ด้านในรถเก๋งส้มคันนี้ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกันเป็นลักษณะของการไลฟ์สด
ค่ะ
ลองดูบางช่วงบางตอนนะฮะ
วิวสวยสุดๆเลย ซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยซิ่งเลย ดีมากบรรยากาศดีมากค่ะ นี่ก็มีจุดชมวิวด้วยนะคะขาลงของเขาค้อคนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้อุ้ย ใครอยู่บ้านเบื่อๆช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนก็มาเขาค้อได้นะคะ
นี่เป็นการไลฟ์สดก่อนที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะครับจากเก๋งหรูสีส้ม ผู้หญิงเป็นคนถ่ายคลิปผู้ชายอีกหนึ่งคนเป็นคนขับซึ่งทราบในเวลาต่อมาคนขับชื่อว่าคุณดอกอ้อริมโขงนะฮะก็จะเป็นฉายาของเขาที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็เคยถูกดำเนินคดีในมาตรา
ค่ะ
112 มาแล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีภาพอีกหนึ่งมุม ซึ่งเป็นรถที่เขาขับตามหลัง
อืม
บันทึกเอาไว้ได้
ใช่ค่ะเนี่ยคือจะเห็นจังหวะเนี้ยค่ะรถหรูเหมือนแซงมาแล้วแซงคันอื่นๆอย่างเร็วเลยนะคะในขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าสภาพถนน เปียกนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยตกลงมาอยู่ตลอดเวลาแล้วขับรถเร็วด้วยคือคนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยวิ่งที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะเท่ากับว่าเทียบให้เห็นไงคะว่ารถหรูเนี่ยเขาขับไวมาก
มากกว่า90กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะแล้วพอถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าตัวรถของเจ้าของกล้องขับมาตามทันค่ะ ทันเพราะอะไรสุดท้ายต้องชะลอเนื่องจากว่าเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
รถหรูดังกล่าวพุ่งข้ามเกาะกลางไปเลยแล้วก็ไปชนกับรถที่เขาวิ่งมาฝั่งตรงข้ามค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงฝั่งขวามือของภาพนะฮะ
อืม
ขับตามมาทันแต่ว่ากลายว่ารถหรูเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ค่ะ
พุ่งไปชนกับซูซูกิสวิฟสีน้ำตาลนะครับจุดนี้คือบริเวณถนนสระบุรีหล่มสักหลักกิโลเมตรที่180ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ ฝั่งของเก๋งซูซูกิสวิฟที่ถูกชนข้างในเนี่ยเป็นผู้หญิง2คนต้องแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าทั้ง2คนเสียชีวิตสภาพอย่างที่เห็นคือด้านหน้าตัวรถเนี่ย
โอ้โฮ
มันหายไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ด้วยความเคารพนะครับผู้เสียชีวิตก็คือคุณกรกฎหิรันอายุ31ปี อีกหนึ่งท่านคือคุณวรรณการวรรณกายนอายุ29ปี แสดงความเสียใจกับ2ครอบครัวด้วยส่วนฝั่งของเก๋งสปอร์ตหรูนะฮะ สภาพก็ไม่ต่างกันชิ้นส่วนกระจัดกระจายมีคนเจ็บ2คนคนขับก็คือคุณดอกอ้อริมโขงหรือว่านายสุรพักษ์ภูชัยแสงอายุ50ปี อีกหนึ่งคนเป็นน้องผู้หญิงที่นั่งมาอยู่ข้างๆ คุณเมษสวรรค์แทนรัฐอายุ18ปีนะครับก็ถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาคุณดอกอ้อริมโขงเสียชีวิตเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไป3บาดเจ็บไป1นะครับคุณผู้ชม
ค่ะในขณะเดียวกันก็มีคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายทิติพงศ์เขาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นรถสปอร์ตหรูคันนี้ขับเร็วมากค่ะขับเร็วแล้วก็ขับลักษณะคือฉวัดเฉวียนจะแซงรถคันอื่นหลายคันมาเลยนะคะจนมาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะที่เห็นจู่ๆก็เสียหลักข้ามเกาะกลางไปชนกับรถเก๋งที่เขาวิ่งมาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์เล่าหน่อยค่ะ
ขับตามมาแต่ไม่ทันเห็นตอนที่เขาข้ามมาครับ เห็นตอนนี้ว่าผมขับมาแล้วเขาแซงผมมา คือมาไว แล้วก็ปาดซ้ายปาดขวามาเลยครับ น่าจะ ร่อนขึ้นครับ
คือก็คาดว่าน่าจะเสียหลักเนื่องจากว่าขับมาด้วยความเร็วด้วย
ค่ะ
2ถนนก็ลื่น
ถนนลื่นใช่
นะคือฝนเนี่ยเหมือนยังตกอยู่ด้วยซ้ำไปแต่ว่าตกไม่หนักนะฮะแล้วรถของเขาก็คือเปิดประทุน
ค่ะ อืม
รับลม นะฮะ ก็เสียหลักแล้วก็เหินข้ามเกาะกลางถนนไปตอนนี้นำร่างของผู้ตายนะครับไปอยู่ที่โรงพยาบาลหนองไผ่ก็คาดว่าวันนี้ญาติๆน่าจะมาทยอยรับศพก่อนที่จะไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา ในมุมของ ผู้เสียชีวิต2คนที่ขับซูซูกิสวิฟมาแล้วต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้รู้อิโหน่อีเหน่ด้วย
ค่ะ
พี่สาวของฝั่งนั้นก็ออกมาถามหากล้องหน้ารถนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าดูจากคลิปโดยเฉพาะคือในไลฟ์เนี่ยจะเห็นว่ารถสปอร์ตหรูคันนั้นเนี่ยมีกล้องหน้ารถอยู่นี่นา
นี่ไงนี่ไง
นี่จังหวะนี้ค่ะ เนี่ยกล้องหน้ารถในวงกลมสีแดงเราเห็นชัดเจนเลย ต้องการกล้องนี้จะได้เห็นภาพเห็นหลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ก็ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุไม่รู้เหมือนกันว่ากล้องหายไปไหน
คือตามข้อมูลของพี่สาวฝั่งผู้ที่เสียชีวิตซูซูกิสวิฟ2ท่านนะฮะพี่สาวบอกว่าตำรวจบอกกับเขาว่าไม่พบว่ามีกล้องหน้ารถตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ค่ะ อืม
อ้าวเดี๋ยวคงต้องไปหาให้ดี
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นไปได้จังหวะที่มีการชนอุปกรณ์บางอย่างอาจจะหลุดไปแต่ต้องหาให้เจอเพราะว่านี่มันเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ากล้องหน้ารถมี
ค่ะ
มีผู้ใช้ Facebook อีกหนึ่งรายครับขับตามเก๋งส้มมาเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะกู้ภาพจากกล้องหน้ารถของตัวเขาเองก็อยากจะเอามาช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต แต่ว่ากล้องของเขาเองมันค่อนข้างจะช้า มันมีการอัดทับข้อมูลลงไปแล้วก็เดี๋ยวคงต้องมาลุ้นกันว่ามันพอจะมีภาพวินาทีที่เหตุการณ์ชนกันณตอนนั้น บ้างไหม
นะหรือว่าใครที่ผ่านไปเส้นนั้นในเวลานั้นก็ให้เบาะแสกันได้แล้วก็ต้องไปดูน่าจะมีอยู่แล้วล่ะค่ะเรื่องของวงจรปิด
ครับ
บนท้องถนนนะคะจะได้เห็นเหตุการณ์กันค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับเป็นอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ